สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีเมนูสร้างอาชีพมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือเมนูกุนเชียงค่ะ รับรองว่าเป็นเมนูที่ทำตามได้ไม่ยาก และก็ขายดีและได้กำไรดีค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ จะมีหมูบดติดมัน น้ำตาล เราใช้เป็นน้ำตาลแบบนี้นะคะ ทำจากอ้อยธรรมชาติ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงแบบเกล็ด ผงพะโล้ ซอสปรุงรส ตามด้วยเหล้าจีน พริกไทย ผงหมูแดง ผงปรุงรส ผงปรุงรสเราใช้แบบเป็นรสพะโล้นะคะ แล้วก็ไส้หมูเค็มค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันก่อนค่ะ มีผงปรุงรสใช้แบบผงพะโล้นะคะ ตามด้วยผงพะโล้ค่ะ ผงหมูแดง ซอสปรุงรสค่ะ พริกไทยค่ะ น้ำตาลอ้อยค่ะ น้ำตาลทรายแดงแบบเกล็ด ตามด้วยเหล้าจีนค่ะ เราจะคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะคะ ถัดมาตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ และนี่ก็คือผงปรุงรสที่บอกนะคะว่าใช้แบบรสพะโล้ค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ และพอเราคลุกเคล้าส่วนผสมมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นสีสวยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักไว้ในตู้เย็นเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาล้างไส้กันค่ะ อันนี้คือไส้แห้งเค็มนะคะ ซื้อมาจากแมคโคร เดี๋ยวเราจะล้างจนกว่าเขาจะหายเค็มเลยนะคะ ล้างจนกว่าน้ำจะใสเลยค่ะ และพอเราล้างข้างนอกแล้วนะคะ เราก็จะล้างข้างในไส้ด้วยค่ะ ล้างข้างในไส้เราจะล้างประมาณสองน้ำนะคะ ล้างจนกว่าจะคิดว่าสะอาดเลยค่ะ เราจะใส่น้ำเข้าไปล้างในไส้แบบนี้เลยนะคะ แล้วพอเราใส่น้ำลงไปแล้ว รีดน้ำออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆจนครบตามจำนวนเลยค่ะ เราล้างไส้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะยัดหมูที่เราได้ผสมไว้ใส่เข้ากระบอกกันค่ะ อันนี้คือกระบอกอัดไส้กรอกนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ เราจะใส่ไส้เข้าไปที่ปลายกระบอกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็รูดไส้เลยค่ะ รูดเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เราจะรูดเข้าไปจนเกือบหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆรูดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเหลือประมาณนี้ พอเหลือประมาณนี้แล้วก็ให้เรามัดปมเลยค่ะ ผูกปมให้แน่นนะคะ พอผูกปมแน่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่หมูที่เราได้ผสมไว้ ใส่ลงในกระบอกเลยค่ะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ และพอเราใส่เต็มแล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะบีบไส้เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้จิ้มฟันเจาะรูเพื่อระบายอากาศข้างในนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆบีบทำตามแบบในคลิปเลยนะคะ และอย่าลืมเวลาบีบให้คอยใช้ไม้จิ้มฟันเจาะรูเพื่อระบายอากาศด้านในด้วยนะคะ และพอเราบีบจนหมดแล้วนะคะ ให้เราเหลือปลายไว้เล็กน้อยเพื่อผูกปมด้วยค่ะ อันนี้ก็คือเราบีบไส้จนหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นคู่กันค่ะ ให้เรากะขนาดนะคะ ให้ชิ้นเท่ากัน ทั้งความยาวแล้วก็ขนาดเลยนะคะ บีบๆให้เขามีชิ้นขนาดที่เท่ากันค่ะ พอได้ขนาดที่เท่ากันแล้วนะคะ ก็ให้เราม้วนตรงปลายค่ะ นี่ค่ะ ทำตามแบบในคลิปได้เลยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟัน เจาะรูเพื่อระบายอากาศด้วยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะทำเป็นคู่ๆแบบนี้นะคะ และพอเราได้เป็นคู่แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ พอใช้กรรไกรตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะผูกปมนะคะ ผูกให้แน่นเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะได้ออกมาหนึ่งคู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ครบตามจำนวนเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปผึ่งแดดให้เขาเซ็ตตัวนะคะ เราจะให้เขาเซ็ตตัวให้ผิวเขาตึงๆ หมาดๆก่อนนะคะ เราจะยังไม่นำไปแขวนนะคะ ขั้นแรกตอนนำไปผึ่งแดดให้วางทั้งแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนำไปผึ่งแดดกันค่ะ และตอนนี้เราก็ผึ่งแดดเสร็จแล้วนะคะ ตัวเขาก็เซ็ตตัวแล้ว เราจะสังเกตได้ว่าผิวเขาจะแห้งๆตึงๆหมาดๆนะคะพอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปแขวนตากกันค่ะ ก่อนแขวนให้เอาไม้จิ้มฟัน เจาะรูระบายอากาศ เจาะถี่ๆเลยนะคะ เราจะแขวนตากไว้แบบนี้เลยค่ะ ตากที่แดดจัดๆเลยนะคะ ตากไว้เป็นเวลาสามวันค่ะ และเดี๋ยวพอครบสามวันแล้ว เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าจะเป็นยังไง และตอนนี้เราก็ตากมาครบสามวันแล้วนะคะ ก็จะได้ตัวกุนเชียงแห้งๆแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาทอดกันนะคะ ในขั้นตอนการทอดเราจะใส่น้ำมันลงไป แล้วก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ ทอดกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็ทอดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตัวกุนเชียงของเราก็จะได้ออกมาสีเหลืองสวยประมาณนี้ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับกุนเชียงจากทางช่องขายดี Channel ของเรา เป็นยังไงคะสูตรนี้ทำตามได้ไม่ยากเลยนะคะ รับรองว่านำไปทำขายแล้วขายดีมากๆ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำๆแน่นอนค่ะ สูตรนี้รับรองว่าทำทานหรือทำขายก็เป็นที่ถูกอกถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ